วันเที่ยงใต้ต้นโดนพี่นั่งใต้โคนและอยู่เคียงคุณน้องลำควายไว้ริมหนองนั่งเล่นกับน้องตรงนั้นประจำตรงนั้นละไม่มีน้ำเลยพาชมงามมานั่งใต้โคนลมพัดไกลเทือนพ้น พี่กอดน้องไว้ไม่ให้ตกใจ
สวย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 จริงเจอหญิงถูกใจ ใส่ใส่ใส่ อย่าเข้าใกล้คิวโกงพี่หล่อใช่ไหมเดินมาใกล้ตามตรงลิเกทั้งโลกมีตัวโกงหล่อสุดแล้วน้องหรือหรือหรือ น้องหรืออย่าเพิ่งใจร้ายไหนไหนไหน จะมีสาวไหนยกยอง น้องหนูออกมาเธอทำเธอยืนมองน้องเตือนตกลงมายังไม่มองเอาหมดมองจริงๆวันนี้เธอใส่กระโปรงเห็นแล้วบอกตรงพี่ชอบชอบหางคิ้วเกือบถึงกหูพี่แล้วมองดูยิ่งชอบชอบน้องจ๋าแล้วไปเที่ยวกันไหมอภูเก็ตเชียงใหม่
หนูชอบชอบ
น้องจ๋าพาไปสุพรรณพาไปหอบรรหาร
หนูชอบชอบ
เดี๋ยวพาเธอไปสุรินทร์พาไปขี่เครื่องบิน
หนูชอบชอบ
เดี๋ยวพาเธอไปลำปางพาไปดูช้าง
หนูชอบชอบ
เดี๋ยวพาเธอไปยะลาเดี๋ยวพาเธอไปยะลาไปถูกยิงเบ้าตา
หนูชอบชอบ
ตายซะ หนูชอบชอบตายซะ อ๋อขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวมัน
อ่างทองอ่างทองกรีดให้มั่งนะ เอาเยอะๆเลยนะทั้งลานทั้งหมดทั้ง8 ไร่เนี่ย เอาให้หมดเลยนะ อ้าว โอ้เสียงดีกันแท้ๆนะ
คนพรุ่งนี้ไปเลยว่าพรุ่งนี้เล่น
เหมือนเดิม
มัด สุดจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผ่านประตูไปประตูทองก่อน
เอาละ
เราก็นึกว่าอะไร เมื่อวานเราไลฟ์สดบอกว่าคอยดูเหอะ รางวัลพวกเนี้ยโดนแน่
พี่เดี๋ยวมันหน้าตาดี พอพี่ขำหายหน้าตาดีเลย
แล้ว
เออเนี่ย มี
นี่
มีอะ
นี่เขาไปเอามาจากบ้านตัวเองหรือเปล่า
ใช่
ถ้าบ้านข้างๆโดนตำรวจจับอีก โอ้โห เออ เอาสิ เอา เออ
ขอบคุณสำหรับช่อดอกไม้ที่มีให้ครับ โอ้ เดี๋ยว แทนที่จะเอาต้นใหญ่ๆ มา เอามาปลูกใช่ไหม
เอาถึงบ้านก็คือขุดแล้วปลูกได้เลยนั่นเนี่ย ใช่ไหมแม่ โอเค แกจ้ะ อันนี้ก็ปลูกได้เหมือนกันจ้ะ
นั่นเอง
เออ
เอาเติ้ล เติ้ล เติ้ล
งั้นเอา
เอาต้นกล้วยกับต้นอ้อยไปปลูกเร็ว
ครับ
จะได้มีลูกมีหลานเยอะๆ
โอ้โห
เร็ว
พ่อ พ่อไง พ่อไง พ่อ เสียงพ่อไงเนี่ย
ปลูกไว้หน้าบ้านกฤษดานั่นแหละ จะได้มีหลานเร็วๆ ลูกเร็ว
เออ อันนี้ต้นกล้วยใช่ไหม
นี่จ้ะ
เอามาให้เราเอง เดี๋ยวเราไปคืนให้วันแต่งพอดี
ชอบ ชอบ
ชีวิต
เล่นยังไงให้เหมือนงานแต่งจริงทุกงาน
เอาละ ทีกูละ ทีกูละ
อย่าไปใส่ร้าย
ใช่
ไม่มีวันเชื่อหรอก ไม่เชื่อ เขาไม่ชอบแบบนั้น เขาชอบแบบกูนี่
เมื่อกี้ยังพูดเลยว่าเห็นนมไหม มึงย้อนดูแล้วสด
นี่ไง
คนนี้นี่เขารักกูแปลกๆ นะ
เออ
เชื่อมันแต่มันปัญญาอ่อนเลยนะ
เออ จริงๆ
มันคนปัญญาอ่อนนี่
จริงๆ แล้วเนี่ยคนเขารักก็ทำอะไรก็ดีนะ อะไรกูพูดความจริงคนเกลียดมึงบอกกูไม่พูดจริง
กูเชื่อ